Banna Garage ครับ อันนี้มีวัยรุ่น Forza นะครับ ก็ไปติดโช้คมาแถวบ้านนะครับ ทำเม็ดปรับแบบลูกปืนปิ้นอีกนะครับ ติดได้มั่วมากนะครับผู้ขับขี่ก็ body ค่อนข้างใหญ่นะ ติดสปริงเล็กมาเฉยนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงพยายามเชียร์ให้เพื่อนๆเข้าร้านตัวแทนจำหน่าย ก็ไม่จำเป็นต้องมาที่ผมก็ได้นะครับ เข้าร้านตัวแทนจำหน่ายที่เขาไป train มาเหมือนผมเนี่ย ก็จะได้ คุณภาพนะครับ มาตรฐานบริการเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้รังสิตเนี้ยก็สั่งซื้อกับผมก็ได้นะครับการติดตั้งก็ทำทีเดียวเสร็จนะไม่ต้องมาเสียเงิน2รอบ เนี่ยลักษณะเนี้ยเอามาผมปรับนะครับ ก็ต้องเสียค่าบริการนะครับ เพราะว่า จะมาทำโช้คหน้าแล้วจะมาเนียนๆพี่ครับดูให้ผมหน่อยเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีกำไรจากการขาย นะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่ากันอีกนะครับ อย่างเขาแล้วนะด็อกเตอร์ท่านหนึ่งอยู่คลอง3 ขี่ X Max สีเหลืองนะช่วงที่ผมเปิดร้านใหม่ๆหิ้วโช้คมาเองนะครับ ให้ผมปรับผมคิดตังค์ค่าติดค่าปรับนะครับ ไม่พอใจเอาไปเขียนแซะผมในห้อง X Max โอ้โห คนไม่รู้นี่แบบกันนำนะใช้ความรู้ ใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวใจคนนะก็เป็นด็อกเตอร์ไงใช่ไหมก็จะเขียนเก่งนะพวกนี้จริงๆก็เขียนเก่งตั้งแต่ป.ตรีแหละนะครับ ถ้าไม่ควายจนเกินไปนะครับป.ตรีนี่ก็เขียนเก่งแล้วป.โทก็เขียนเก่งแล้วนะครับ นี่เป็นถึงด็อกเตอร์นะครับ ประเด็นคือไม่ได้บอกชาวบ้านเขา นะครับ ไม่ได้บอกว่าหิ้วโช้คมานะครับ จะบอกว่าเขาโกหกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกก็กูไม่ได้บอกว่ากูหิ้วมาหรือว่ากูไม่ได้หิ้วมาใช่ไหม ปิ้นอีกปิ้นได้อีกนะเป็นไงเก๋าไหมดีกรีคนเป็นด็อกเตอร์นะเก๋าเก๋าสัตว์เลยนะครับ ทำผมเสียใจนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ผมรักนะทุกวันนี้ผมทำด้วย passion นะราคาผมทำเนี่ยบอกเลยว่าผมทำถูกนะครับ คนที่ยังคิดว่าแพงอยู่ก็ไปลองดูที่อื่นให้มันถูกๆนะถูกหลอกนะครับใช้น้ำมันไฮดรอลิกมานะแล้วก็ค่อยมาแก้กับผมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้น้ำมันโช้ค ohlins นะ ทำราคาเนี้ยผมบอกเลยนะน้องว่าเมียบ้านะครับว่าผมทำถูกเกินไปนะครับไม่รวยนะครับเราก็บอกว่าเราพออยู่ได้นะเรา shop เราเองเราไม่มีลูกน้องเนี้ยเราก็อยู่ได้เราทำอาชีพที่เรารักนะครับแล้วถึงเวลาถ้ามันต้องขึ้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอย่าง <coughs> อะไรอ่ะ XADV เงี้ยโอ้โหทำวาล์วเงี้ยโอ้โหโมวาล์วกัน 6,000 บ้าบอนะผมทำสปริงเซ็ตน้ำมัน ohlins นะ แก้ปัญหาตรงจุดด้วยนะครับ 5,700 เองนะครับถูกกว่าอีกให้ของดีกว่าด้วยนะครับคุณถือสปริงกลับบ้านนะครับไม่มีอะไรอยู่ในรถนะกลายเป็นวาล์วใช้ได้หรือเปล่าใช้ไม่ได้ด้วยนะครับผมบอกไว้ จะไม่ค่อยเห็นผมแล้วนะครับผมไม่ได้โพสต์ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับเพจสาธารณะทั้งหลายเพราะว่าเราไปโพสต์เราก็เหมือนเราไปแฉเขานะครับ
วางไว้ รวมถึงกระแสรถสปอร์ตที่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ก็เลยส่งผลให้ BMW ในประเทศไทย มีการปรับทิศทางปรับนโยบายใหม่ ล่าสุดจากการตรวจสอบราคารถทั้งสองรุ่นก็
วันต่อมาครับในขณะที่เจสสิก้าได้ออกกำลังกายเธอก็ได้รู้จักกับเกวนซึ่งก็เป็นเพื่อนสาวของนางเอก
ปรับเซตค่าแซกด้วยนะครับ ตอนมาไม่ได้ปรับเลยนะครับ คนขี่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะฮะติดอย่างเดียวก็จะได้ประมาณนี้แหละ
เธอนั้นมากายด้วยกัน วัยรุ่นรุ่นหนึ่งอย่าง
ครับนำโช้คที่เรา setting น้ำมัน ohlins เรียบร้อยนะครับปรับเซตค่าแซกนะครับ
และก็มีเงาของพระเอกนั้นเกาะอยู่ ในระหว่างที่เจสสิก้าเข้าไปแต่งตัวครับพวกมันเนี่ยก็เกิด
นำมา
ยิงใส่พวก
ติดตั้งใส่รถ
เจสสิก้าก็ตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกนั้นก็เลยขว้างขวดเหล้าใส่ครับและก็ยิงปืนใส่จนทำให้ชายสองคนนั้นโดน
ไขด้วยมือนะครับ ทาน้ำยากันคลายนะครับที่คาลิเปอร์เบรก น็อตคาลิเปอร์เบรกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ แก้ไขงานนะเซ็ทโช้คหน้านะครับ Forza นะครับ ติดตั้งชุดสปริง Profender มานะร้านไม่ได้ปรับอะไรมาเลยนะครับ น้ำมันก็ไม่รู้ใส่อะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นของชุดเขาแหละนะครับแต่ว่า น่าจะเซ็ตมาผิดพลาดนะครับ เลือกร้านดีๆนะครับ ทำทีเดียวจบนะน่าจะดีกว่านะครับ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนอะไรก็เลือกเอานะครับถ้าอยู่ใกล้รังสิตหรืออยากให้ผมทำให้ก็นัดคิวมานะครับ โช้คที่เรา setting ใหม่นะ ทดสอบความนุ่มนะครับ เนี่ย ผมว่ามันนุ่มกว่าเยอะนะครับ ของเก่านี่น้ำมันอะไรก็ไม่รู้นะครับเซตมาก็ผิด นะครับ แซกก็มั่วนะครับ คนขี่ body ใหญ่ๆครับโอ้โหไม่ปรับแซกมาเลยนะครับน่าเกลียดมากนะฮะ ขายของเก่งแต่ไม่มีความรู้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
อันเมื่อกี้นี้มาผมว่ามันแข็งนะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่นุ่มเลย